ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Forgotten ความทรงจำพิศวง หนังได้เล่าถึงจินซอกและครอบครัวที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ โดยสมาชิกในบ้านมีพ่อ แม่ และพี่ชายที่แสนดีอย่างยูซอก พี่ชายที่เป็นเหมือนฮีโร่สำหรับเขาในทุกๆเรื่อง แต่อยู่มาวันหนึ่งยูซอกถูกกลุ่มคนปริศนาลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตาของจินซอก โดยที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ตำรวจเองก็ไม่สามารถหาเบาะแสอะไรได้เช่นกัน แต่หลังจาก สิบเก้า วันที่ยูซอกหายตัวไป พี่ชายคนนี้ก็ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง โดยที่เขาจำอะไรในช่วงที่หายไปไม่ได้เลย ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่แล้วจินซอกก็เริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่างจากตัวของพี่ชาย เขาเริ่มรู้สึกว่านั่นไม่ใช่พี่ชายที่แสนดีคนเดิมอีกต่อไป และหลังจากที่เริ่มค้นหาความจริง ความลับบางอย่างก็เริ่มถูกเปิดเผย ความลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของจินซอกไปตลอดกาล เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับครอบครัวหนึ่งที่กำลังขับรถไปบ้านใหม่ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าจินซอก ส่วนคนนี้ชื่อว่ายูซอก เป็นพี่ชายของจินซอก และสองคนนี้คือพ่อแม่ของเขา เมื่อมาถึงบ้านหลังใหม่ จินซอกก็รู้สึกว่าเขาคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้มาก เหมือนเขามีอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้ แต่เขาก็นึกไม่ออก ส่วนยูซอกในความรู้สึกของจินซอก พี่ชายคนนี้คือฮีโร่ของเขา และเขาก็รักพี่ชายคนนี้มาก พี่ชายของเขาเก่งทุกอย่างทั้งเรื่องเรียน กีฬา และหน้าที่การงาน จินซอกจึงภูมิใจและดีใจมากที่มีพี่ชายแบบยูซอก และครอบครัวก็ดูอบอุ่นและมีความสุข แต่เมื่อปีที่แล้ว ยูซอกประสบอุบัติเหตุจนทำให้ขาข้างซ้ายมีปัญหา จนเดินขาเป๋ข้างซ้าย หลังจากนั้นขณะที่ทุกคนกำลังจัดของเข้าบ้านใหม่ จินซอกก็เห็นห้องหนึ่งถูกล็อกเอาไว้ ยูซอกจึงบอกว่าเจ้าของเก่ายังย้ายของออกไปไม่หมด เขาเลยฝากของเอาไว้ในห้องนั้นก่อน และจินซอกก็ไม่ได้สงสัยอะไร ในคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังรับประทานอาหาร จินซอกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างบนห้องที่ถูกล็อกไว้ แต่ทุกคนก็บอกว่าเป็นเสียงฟ้าร้องหรือเปล่า ไม่ต้องไปสนใจหรอก จินซอกจึงไม่คิดอะไร และได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ ต่อมาขณะที่จินซอกกำลังจะนอน เขาก็ได้ยินเสียงออกมาจากห้องนั้นอีกครั้ง จินซอกจึงรวบรวมความกล้าจะไปเปิดห้องนั้นดู แต่ในขณะที่จินซอกกำลังจะเปิดประตู ยูซอกก็เดินเข้ามาพอดี จินซอกก็ได้บอกพี่ของเขาว่าเขาได้ยินเสียงออกมาจากห้องนี้ ยูซอกจึงลองฟังเสียงในห้องนั้นดู แต่มันก็ไม่มีอะไร ยูซอกจึงชวนจินซอกออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าน ในขณะที่ทั้งคู่ยืนชมวิวอยู่ พ่อก็โทรเข้ามาหายูซอก บอกให้ยูซอกเข้าไปหาในบ้าน ยูซอกจึงบอกให้จินซอกรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เขาจะเข้าไปหาพ่อแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมา ในระหว่างที่ยูซอกกำลังเดินกลับเข้าบ้าน ก็มีคนกลุ่มหนึ่งมาดักรอยูซอกและจับตัวเขาขึ้นรถตู้ ยูซอกพยายามต่อสู้และขัดขืน และในจังหวะนั้นจินซอกก็มาเห็นพอดี เขาจึงวิ่งลงไปช่วยพี่เขา แต่ก็ช่วยไม่ทัน ยูซอกถูกคนกลุ่มนั้นจับตัวขึ้นรถตู้สีดำแล้วขับหลบหนีไป ส่วนจินซอกเมื่อเขาช่วยพี่ชายของเขาไม่ทัน เขาจึงวิ่งมาบอกพ่อกับแม่ ว่าพี่ชายถูกลักพาตัว แล้วจินซอกก็หมดสติไป ในเช้าวันต่อมา ตำรวจนักสืบก็เข้ามาที่บ้าน เพื่อมาถามรายละเอียดของการหายตัวไปของพี่ชาย ตำรวจก็พยายามสืบหาอยู่ประมาณสองอาทิตย์ จนตำรวจเริ่มท้อและสิ้นหวัง ส่วนจินซอกก็มีโรควิตกกังวลเป็นโรคประจำตัว จินซอกจึงต้องกินยาทุกวัน ในทุกๆคืน จินซอกจะฝันเห็นแต่ชายคนหนึ่งที่กำลังทรมานอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคนในฝันนั้นเป็นใคร หลังจากที่ยูซอกหายตัวไปนาน สิบเก้า วัน เขาก็ได้กลับมาที่บ้าน เมื่อจินซอกเห็นพี่ชาย เขาก็ดีใจมากที่พี่ชายของเขาไม่เป็นอะไร และยังมีชีวิตอยู่ แต่พี่ชายของเขาจำเหตุการณ์ในระหว่างที่หายตัวไปไม่ได้เลย ส่วนหมอก็ได้บอกว่า เขาเจอเหตุการณ์ที่กระทบสภาพจิตใจอย่างรุนแรง จนทำให้สมองของเขาลบความทรงจำส่วนนั้นออกไป หลังจากนั้นทุกอย่างก็เหมือนจะกลับมาดีเหมือนเดิม ในเช้าวันต่อมาขณะที่จินซอกกำลังจะกินยา จินซอกก็ได้ทำยาร่วง ในขณะที่จินซอกกำลังก้มเก็บยา ยูซอกก็เดินเข้ามาคุยด้วย จนทำให้จินซอกลืมกินยา ในเวลาต่อมา ขณะที่ทั้งคู่กำลังทานอาหาร จินซอกได้ถามพี่ชายของเขาว่า เมื่อคืนพี่ออกไปไหน ยูซอกก็ตอบว่าเขาไม่ได้ออกไปไหน ซึ่งจริงๆแล้ว เมื่อคืนยูซอกแอบออกไปข้างนอกมาจริงๆ แต่ยูซอกก็พยายามบ่ายเบี่ยงที่จะไม่พูด จินซอกก็พูดอีกว่า เขารู้สึกว่าพี่ออกไปข้างนอกจริงๆ ยูซอกจึงพูดว่านายฝันไปหรือเปล่า แล้วยูซอกก็ขอตัวออกไปทำงาน แต่จินซอกก็สังเกตเห็นว่าทำไมวันนี้พี่ชายจึงเดินขาเป๋ข้างขวา ยูซอกจึงแก้ต่างไปว่าเขาจะรีบไปทำงาน เลิกทำเป็นเล่นสักที แล้วยูซอกก็เดินออกจากบ้านไป จินซอกก็เริ่มงงๆ และเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง รับประทานอาหารพร้อมกัน ทุกคนมีรอยยิ้มและความสุข ในคืนหนึ่งขณะที่จินซอกหลับอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือ ยูซอกก็ตื่นขึ้นมาแล้วมองมาที่จินซอก แล้วยูซอกก็กดไส้ดินสอใส่จินซอกจนเกือบแทงลูกตา แต่ไส้ดินสอก็ร่วงเสียก่อน แล้วยูซอกก็ออกไปข้างนอก ส่วนจินซอกก็รู้สึกตัวตั้งแต่แรกแล้ว แต่แกล้งหลับ จินซอกเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของพี่ชาย จินซอกจึงแอบสะกดรอยตามพี่ชายของเขาไป แล้วจินซอกก็ได้เห็นว่า แท้จริงแล้วพี่ชายของเขาไม่ได้ขาเป๋ นั่นยิ่งทำให้จินซอกสงสัยมากขึ้นไปอีก จินซอกจึงแอบสะกดรอยตามพี่ชายต่อไป จนไปถึงที่แห่งหนึ่ง ยูซอกได้เดินเข้าไปหาคนกลุ่มหนึ่ง แล้วคนกลุ่มนั้นก็เรียกยูซอกว่าหัวหน้า ซึ่งคนกลุ่มนั้นก็คือตำรวจนักสืบที่มาที่บ้านในวันนั้น เมื่อจินซอกเห็นแบบนี้ เขาก็ยิ่งสับสนและยิ่งสงสัยมากขึ้นไปอีก ในระหว่างที่จินซอกกำลังเดินตามยูซอกไป จินซอกก็ถูกจับได้ว่าแอบสะกดรอยตามมา ตำรวจกลุ่มนั้นจึงวิ่งไล่จับจินซอก แต่จินซอกก็พยายามวิ่งหนี จนสุดท้ายจินซอกก็ถูกยูซอกโปะยาสลบจนหลับไป ในเช้าวันต่อมา จินซอกก็ตื่นขึ้นมาก็พบว่า ตัวเขาตื่นขึ้นมาจากโต๊ะที่เขาอ่านหนังสือเมื่อคืน และยูซอกก็ยังนอนอยู่บนที่นอน จินซอกในตอนนี้เขาเริ่มสับสนและมึนงงจนสติแตก เพราะเขารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้มันคือเหตุการณ์จริง และในตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกกลัวพี่ชายของเขามาก จินซอกจึงวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำ ส่วนยูซอกก็ไม่รู้ว่าน้องชายตัวเองเป็นอะไร เขาจึงเข้าไปถามน้องชายของเขาว่า นายเป็นอะไร จินซอกจึงได้ตะโกนออกไปว่า เมื่อคืนพี่ไปไหน พี่เป็นใคร แล้วพี่คนเดิมของผมหายไปไหน ยูซอกก็ได้พูดออกไปว่า นายฝันไปหรือเปล่า เมื่อคืนพี่ไม่ได้ไปไหนเลย ทั้งคู่เถียงกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่จินซอกจะออกมาจากห้องน้ำ แล้วยูซอกก็เข้ามาล็อกตัวจินซอกไว้ แล้วยูซอกก็พูดกับจินซอกอีกว่า แท็กซี่ที่นายไล่ตาม คนที่วิ่งไล่นาย มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยสักอย่าง นายแค่ฝันไป นายลืมกินยาใช่ไหม เมื่อจินซอกได้ยินแบบนั้น เขาก็นึกได้ว่าเขาไม่ได้กินยาจริงๆ จินซอกจึงยอมสงบลง แล้วจินซอกก็พูดขึ้นว่า เขาคงลืมกินยา เขาจึงสติแตก เขาขอโทษด้วย หลังจากที่ทุกอย่างสงบลง จินซอกก็ได้มานั่งที่โต๊ะอ่านหนังสืออีกครั้ง แล้วจินซอกก็พบกับความจริงว่า แท้จริงแล้ว เรื่องเมื่อคืนนี้มันคือเรื่องจริง เพราะมีไส้ดินสอที่ร่วงอยู่ที่ยูซอกกด และยูซอกรู้ได้อย่างไรว่าเขานั่งแท็กซี่ไล่ตาม ทั้งที่เขายังไม่ได้บอกอะไรเลย นั่นจึงทำให้จินซอกรู้ว่าเมื่อคืนทุกอย่างมันคือเรื่องจริง และยูซอกกำลังมีอะไรบางอย่างปิดบังเขาอยู่ เขาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ ในคืนนั้นเองจินซอกได้ยินแม่คุยโทรศัพท์กับใครบางคน ถึงเรื่องที่เขาเอาไปบอกแม่ จึงทำให้จินซอกรู้ว่าแม่ก็คือคนในกลุ่มนั้น รวมถึงพ่อด้วยเช่นกัน จินซอกจึงวิ่งหนีออกจากบ้านไป หลังจากนั้นจินซอกได้วิ่งไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจ แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตำรวจจึงตรวจสอบว่าจินซอกเป็นใครอยู่ที่ไหน แล้วตำรวจก็ได้ข้อมูลมาว่า ชายคนนี้ชื่อว่าจินซอก ไม่มีประวัติอาชญากรรม เกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปี จินซอกจึงบอกกับตำรวจว่าเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด ปี ตำรวจก็ตอบว่าจะ ยี่สิบเอ็ด ปีได้ยังไง ก็เกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และตอนนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ด ฉะนั้นคุณก็ต้องอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เมื่อจินซอกได้ยินแบบนั้น เขาก็งงว่า ปีนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไม่ใช่เหรอ จินซอกจึงไปดูที่ปฏิทิน เขาจึงรู้ว่าปีนี้ปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆ แล้วจินซอกก็ได้เห็นตัวเองในกระจก ก็ปรากฏว่าเขาแก่แล้วจริงๆ หลังจากนั้นจินซอกได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง เพื่อมาถามคนในครอบครัวของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อจินซอกมาถึงบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงเพลงออกมาจากห้องที่ล็อกเอาไว้ห้องนั้น เขาจึงขึ้นไปดูในห้องนั้น แล้วจินซอกก็เห็นหุ่นสองตัวที่เต็มไปด้วยเลือด ในจังหวะที่จินซอกกำลังงงอยู่ในเหตุการณ์ ยูซอกและพ่อกับแม่ก็เดินเข้ามา แล้วยูซอกก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้จินซอกฟังว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีครอบครัวหนึ่งถูกฆาตกรรมในห้องนี้ เป็นแม่ลูกที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และเป็นคดีดังไปทั่วประเทศ ทุกคนให้ความสนใจ จนถึงขั้นตั้งทีมสอบสวนพิเศษ เพื่อเร่งไขคดี แต่ตำรวจก็จับฆาตกรไม่ได้ วันเวลาผ่านไป ผู้คนก็ค่อยๆลืมเรื่องคดีนี้ แต่ครอบครัวของผู้ตายเขาไม่เคยลืม เขาจึงจ้างคนเพื่อมาสืบคดีนี้อีกครั้ง ผ่านไปหลายเดือน พวกเขาก็สืบจนรู้ตัวฆาตกร และฆาตกรนั้นนั่นก็คือแก จินซอก พวกเรารู้ว่าแกคือฆาตกร แต่ไม่ว่าจะทรมานแกแค่ไหน แกก็ไม่เคยยอมรับ และดูเหมือนว่า แกจะจำเรื่องราวในวันนั้นไม่ได้ เราจึงจ้างนักสะกดจิตของกรมตำรวจมาช่วยไขคดีนี้ แล้วพวกเราก็ได้รู้ว่า ความทรงจำของแกในวันที่แกก่อเหตุฆาตกรรมในวันนั้นหายไป เราจึงจะเรียกความทรงจำของแกในวันนั้นกลับมา และวิธีเดียวที่จะทำได้คือ ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่แกยังมีความสุขก่อนก่อคดีฆาตกรรม และการจะย้อนเวลากลับไปได้ นั่นก็คือการสะกดจิตแก ให้ตัวแกคิดว่าตอนนี้คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่แกเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และยาที่แกกินทุกวัน นั่นก็คือยานอนหลับ และทุกคนก็เล่นตามบทพ่อแม่และพี่ชาย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้น ที่นายคุ้นบ้านหลังนี้ เพราะนายคือฆาตกรที่ฆ่าคนในบ้านหลังนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และเสียงที่นายได้ยินในห้องนั้นก็คือตำรวจที่จัดเตรียมห้องนี้ พวกเราวางแผนเรียกความทรงจำของฆาตกรในคืนที่ฝนตก เราจำลองที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เหลือสิ่งเดียวที่เราต้องทำ คือทำให้ฆาตกรเข้ามาเจอสถานการณ์แบบในคืนนั้น แต่ดันเกิดเรื่องซะก่อน ตำรวจกลุ่มหนึ่งมาจับยูซอกตอนนั้นพอดี ในข้อหาทำร้ายร่างกายและหลอกลวง และแผนทั้งหมดเกือบพัง แต่โชคยังดีที่ตอนนั้นแกเข้าใจผิด คิดว่ายูซอกโดนลักพาตัว หลังจาก สิบเก้า วัน ยูซอกก็ถูกปล่อยตัวโดยการยัดเงินให้ตำรวจ หลังจากนั้นก็ทำตามแผนต่อทันที แต่อากาศไม่มีฝนตกเลย หลายวันที่รอฝนตก การสะกดจิตก็เริ่มเสื่อม จนทำให้แกเริ่มสงสัย และในที่สุดแกก็มาอยู่ตรงนี้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน และจริงๆแล้ว คนนี้ชื่อว่าซอกอุง เขาเป็นตำรวจที่รับจ้างทำคดีนี้ ที่เล่นบทยูซอก พี่ชายที่แสนดี จนจินซอกตายใจ ในขณะที่ซอกอุงควบคุมตัวจินซอกอยู่บนรถ จินซอกก็พูดตลอดทางว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร และจินซอกก็ฉวยโอกาสโดดลงจากรถ ซอกอุงพยายามขับรถไล่ล่าจินซอกจนเกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บและสลบไป ส่วนจินซอกขณะที่จะวิ่งหนีต่อ ก็มีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาชนจินซอกจนได้รับบาดเจ็บ และจินซอกก็สลบไป ในขณะที่จินซอกกำลังสลึมสลืออยู่ที่โรงพยาบาล จินซอกก็ได้เห็นความทรงจำที่หายไปของตัวเองในวันนั้น ขณะที่เขากำลังยืนชมวิว พ่อแม่และพี่ชายของเขาก็เรียกเขาขึ้นรถ ในระหว่างเดินทาง รถก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ พ่อกับแม่ของจินซอกเสียชีวิต ส่วนพี่ชายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และในยุคนั้น เศรษฐกิจของเกาหลีกำลังตกต่ำย่ำแย่สุดๆ เงินจึงเป็นสิ่งที่หายากมาก จินซอกก็ดิ้นรนหาเงินเพื่อมารักษาพี่ชาย แต่ในยุคที่เศรษฐกิจกำลังตกต่ำ งานจึงหายากมาก จินซอกจึงกรอกประวัติลงในเว็บไซต์หางานทิ้งไว้ ในเวลาต่อมาคุณหมอได้เข้ามาคุยกับจินซอกว่า ตอนนี้ก็ผ่านมาหกเดือนแล้ว พี่ชายของจินซอกในตอนนี้ต้องได้รับการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด มันเป็นทางเดียวที่จะช่วยชีวิตเขาได้ หลังจากนั้นจินซอกตัดสินใจขายไต เพื่อจะเอาเงินมารักษาพี่ แต่เขาก็ไม่รับเพราะเศรษฐกิจกำลังแย่ ในขณะที่จินซอกกำลังสิ้นหวัง ก็มีข้อความตอบกลับเข้ามาว่า มีงานให้ทำโดยได้เงินจำนวนมาก และงานนั้นคือการฆ่าคน จินซอกคิดอยู่นานกว่าจะตอบ และในตอนนั้นมันไม่มีทางเลือกอื่นเลย จินซอกจึงตอบตกลงทำ โดยงานก็คือไปฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ห้ามฆ่าเด็ก เมื่อจินซอกเข้ามาในบ้านเป้าหมาย เขาเดินไปในห้องนอน ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่กับเด็กผู้ชาย จินซอกยืนคิดอยู่พักใหญ่ แล้วเขาก็เปลี่ยนใจไม่ฆ่า ในขณะที่จินซอกกำลังเดินออกจากบ้าน ผู้หญิงคนนั้นก็ตื่นขึ้นมาเจอพอดี เมื่อเธอเห็นจินซอกยืนถือมีด เธอก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว จินซอกจึงบอกให้ผู้หญิงคนนั้นหยุดร้อง แล้วเขาจะออกไปจากบ้าน ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ทำตาม แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะผ่านไป ลูกสาวคนโตก็เข้ามาเห็น เธอตกใจจึงกรีดร้องส่งเสียงดัง จินซอกจึงวิ่งเข้าไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้น เพื่อบอกให้เธอหยุดร้อง แต่แล้วจินซอกก็พลาด ทำมีดในมือไปแทงเด็กผู้หญิงคนนั้นจนเสียชีวิต เมื่อแม่ของเธอขึ้นมาเจอ จินซอกจึงฆ่าแม่ของเธอด้วย ต่อมาขณะที่จินซอกกำลังจะเดินออกจากบ้าน ลูกชายคนเล็กก็เดินมาเจอกับจินซอก แล้วถามกับจินซอกว่าแม่เขาไปไหน จินซอกจึงบอกให้เด็กชายคนนั้นกลับไปที่นอน แล้วให้นับหนึ่งถึงร้อยครบสิบครั้ง แล้วเขาจะพาแม่มาหา ในจังหวะนั้น จินซอกก็ได้เจอรูปถ่ายของคนในครอบครัวนี้ ซึ่งครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวของหมอที่ดูแลพี่ชายของจินซอกนั่นเอง จินซอกจึงกลับไปหาหมอคนนั้น แล้วถามหมอคนนั้นว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ในตอนนั้นเอง หมอก็รู้แล้วว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ลูกสาวของเขาก็เสียชีวิตด้วยเช่นกัน หมอจึงโกรธและโมโหจินซอกมาก และหมอก็ได้บอกกับจินซอกว่า ที่ทำแบบนี้ เพราะจะได้เอาเงินประกันชีวิตของภรรยาของเขามาเลี้ยงลูกๆ เพราะตอนนี้เงินเป็นสิ่งที่หายากมาก แต่ตอนนี้เขาต้องเสียลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งคน หมอจึงรับไม่ได้ หมอจึงจะฆ่าจินซอกเพื่อแก้แค้นให้ลูกสาว และสุดท้ายหมอก็พลาดท่า พลัดตกตึกจนเสียชีวิต ในตอนนี้จินซอกสับสนและหวาดกลัวอย่างหนัก จนทำให้สมองของเขาลบความทรงจำตรงนั้นออกไป ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ขณะที่จินซอกนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจากเหตุรถชน ซอกอุงก็เดินเข้ามาพร้อมกับยาบางอย่างที่ทำให้ตาย ในขณะที่ซอกอุงกำลังจะฉีดยาให้จินซอก จินซอกก็พูดขึ้นว่า เขาอยากขอโทษญาติของคนที่เขาฆ่า ซอกอุงจึงได้รู้ว่าความทรงจำของจินซอกตอนนี้คืนกลับมาแล้ว ซอกอุงจึงวางยาไว้ที่เตียงแล้วบอกกับจินซอกว่า เด็กผู้ชายที่แกไม่ฆ่าในวันนั้น ก็คือฉันนี่แหละ ทำไมวันนั้นแกไม่ฆ่าฉัน ทำไมวันนั้นแกไม่ฆ่าเด็กคนนั้นไปด้วย จินซอกก็ได้แต่พูดว่าขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ความโกรธแค้นซองอุกที่เก็บกดมาเป็นเวลาสิบสิบปี วันนี้มันยุติแล้ว ซองอุกตอนนี้เขาเหมือนสติหลุด เขาได้พูดกับจินซอกว่า ขอให้แกโชคดี ซองอุกก็เดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นซองอุกได้ไปโดดตึกฆ่าตัวตายจนเสียชีวิต ส่วนจินซอกก็ได้เอายานั้นมาฉีดใส่ตัวเองจนเสียชีวิตด้วยเช่นกัน และก่อนที่หนังจะจบ หนังก็ได้ย้อนไปที่จินซอกกำลังยืนชมวิว ก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาจินซอก แล้วแบ่งลูกอมให้ ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือซอกอุงและครอบครัวที่มาเที่ยว แล้วหนังก็จบครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวละครในหนังเรื่องนี้ก็เกี่ยวโยงกันหมดเลย เป็นหนังที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนโคตรหักมุมแบบเดาทางไม่ออกเลยครับ เป็นหนังที่ให้เราคิดตามแล้วดูสนุกมากครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากดูฉบับเต็มนะครับ ไปหาดูได้ใน Netflix นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ